เดียวกันนะคะ ยังไม่จบเนาะเล่มที่หนึ่งนะคะเนี่ย ไม้พยุงนะคะ เล่มนี้ไม่มีการทำลม ไม่มีการเปลี่ยนสีนะคะ พยุง สีพยุงแท้ๆเลยนะคะ แล้วเอาฟักมาหน่อยแม่เดี๋ยวสีส่งให้คุณพี่สมชายเมื่อนั้นก็โทรมานะ โบวี่นะ เล่มนี้จะเป็นลายแบบ ลายหนังจระเข้นะลูกค้านะคะ ที่แรกจุ่มกะบอกฮูดอกว่าจะเป็นลายหยังลูกค้าจะว่าโอ้ลายหนังจระเข้นะคะ ลายหนังจระเข้นะคะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 10.2 นิ้วนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 2.1 นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ สันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ 7 มิลนะคะด้ามยาว นะคะจะอยู่ที่ 5.1 นิ้วนะคะ เหล็ก HUP9 นะคะดูแลรักษาโดยการทาน้ำมันพืชทั่วไปนะคะ แต่ถ้าจุ่มจะทาน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์นะคะลูกค้า เฉพาะมีดนะคะจะอยู่ที่ 2,290 นะคะรวมส่ง ปลายทางเพิ่ม 100 นะจ๊ะ สนิมขึ้นปกตินะคะดูแลรักษาโดยการทาน้ำมันพืชทั่วไปนะ เล่มที่2เล่มที่2จะเป็นแลมโบ้นะคะสวัสดีลูกค้าทั้ง33ท่านนะคะ พักเที่ยงบอกหรือว่าลูกค้าหยุดงานบอกมันวันปิยะ นะคะ ปิยะมหาราช ด้ามไม้พยุงนะคะ ฟูแท้งนะคะลูกค้าทำมาเล่มเดียวนะคะจะออกแบบให้ช่างทำนะเล่มนี้ แลมโบ้นะคะทำกาบประกบนะคะ
กูดูสายชาร์จมือถือในห้องมาเร็ว
ฟูแท้งนะคะ จะมีโมเสกอยู่2จุดนะคะลูกค้าโมเสกจะอยู่ตรงนี้นะคะตรงทองเหลืองนะคะ ทองเหลืองตรงนี้นะคะ แต่ทองเหลืองมันมีไอ้ตามจุดตามนี้คือ รอยประสาทแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะเพราะว่ามันไม่ลึกนะคะ เหมาะกับการสะสมและก็ใช้งานนะ ด้ามไม้พยุงนะคะ เล่มเดียวนะคะทำมาเล่มเดียว ที่เรียงนี่กับเล่มเดียวในโลกทั้งหมดเลยนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ full tang นะคะจะเป็นเหล็ก SUP9 นะงานตีร้อนขึ้นรูปนะคะ ชุบน้ำมันนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 10 นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 2.4 นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ 7 มิลนะคะ ด้ามยาวนะคะ ด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ 5.2 นิ้วนะคะ แลมโบ้10 นิ้วนะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะ 2,290